อุ้ยยินหาเจออีกแล้ว ใช่ไหม ใช่เหรอ อุ้ย โอ้ ยินหาเองเลยเหรอเนี่ย เก่งจังเลย โอ้โหกินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหม ล้างก่อน อ่ะไปล้างเลย
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง ยิบพาชมเมืองไกลๆเสียงหัวเราะดังไปทุกทีไปเรียน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yib worawat ฮะ EP นี้คือยิบพาเที่ยว EP นี้ฮะเราจะเดินทางไปที่เกาะลันตาครับเราจะไปทำภารกิจนั่นก็คือไปหาหอย อ๋อเดี๋ยวเราจะไปหาหอยชักตีน แต่ไม่รู้ว่าเป็นหอยชักตีนหรือเปล่าแต่เดี๋ยวไปติดตามชมกันฮะกับ EP นี้ยิบพาเที่ยว ไปกัน เย้ วู้
หาหอยกันหาหอยวิ่ง
หาหอยวิ่ง ตกลงหอยกันหรือหอยวิ่งอ่ะ
แต่บาวตุ้ม
อันนี้มาให้ฉันตี หาไว้ได้นะลูก
หาอะไร ไปหาหอยอะไร เย้ทุกคนตอนนี้เรามาถึงหาดทุ่งทะเลกันแล้วนะฮะ นี่เลย ตอนนี้ คนเยอะมากฮะทุกคนนู่นฝั่งนู้น เขากำลังหาหอยกันอยู่ นี่ส่วนฝั่งนี้ที่เรามาจอดก็ เยอะใช้ได้อยู่เหมือนกันโอเค
มัดผมใหม่มาลูกมา
ตอนนี้ดินดินใส่รองเท้าบูทเดียวพร้อมยัง พร้อมแล้ว <laughs> นูปลาชายไปแล้ว
แต่ประชา
ปลาชายไปแล้ว มีพร้อมยัง
พร้อม
นี่ชุดหาหอยมามี่เหรอ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวว่าแต่มามี่นี่ปลาภาคก็เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปกัน
เดี๋ยวนี้มัดผมให้ใหม่ลูก
เดี๋ยวเราไปกัน
ไปกัน
เลย
ไม่ได้
<laughs> ตอนนี้ก็ <coughs> มาอยู่ตรงหาดทุ่งทะเลนะทุกคน ตอนนี้ชาวบ้านกำลังหาหอยกัน เยอะเลยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เอาใจช่วยว่าผมลินดินแล้วก็มิมินะครับหากันได้กี่ตัวเดี๋ยวไปดูกัน นะฮะยังไม่รู้วิธีการหาเลยเดี๋ยว ให้พ่อของผมสอนก่อนแล้วกันนะครับว่าวิธีการหายังไงน้องลินดินนะฮะจะหาหอยได้ไหม ได้แน่นอนใช่ไหม แน่นอนนั้นเราไปกันเลยโอ้ แบบชายหาดบอกเลยว่า ยาวสุดๆหาดทุ่งทะเลฮะสวยมาก นี่เลยทุกคน สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะอยู่ที่เกาะลันตาครับชื่อหาดว่าหาดทุ่งทะเลบ้านปากคลองหมู่3ฮะมาได้เลย โอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการหานะผม ไปดูมาแล้วว่าหายังไงนี่คืออุปกรณ์การหาของเราก็คือไม้ เป็นไม้แบบนี้ นะครับเป็นเหมือนกระดานอัดสักอันหนึ่งแล้วก็วิธีการหาอย่างนี้ทุกคน เดินไปใช่ไหม แล้วก็ ทำงี้ทำมันเหมือนมีน้ำพุ่งออกมาใช่ไหมเราก็ตักลงไปแล้วมันจะอาจจะมีหอยอยู่ ตรงนี้ ไม่มี ไปต่อไปฮะมาดูกันว่า ผมจะหาได้ไหม อ่ะลองดูปุ๊บ มีไหม ไม่มีอีกแล้ว โอเคต่อไป นี่ จะได้ไหม ทุกคน <laughs> นี่ ได้แล้วฮะหนึ่งตัวมามิได้แล้ว <laughs> มามิเอาไปใส่ถุง มีเอาใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุง ได้แล้วครับหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อฮะ หาเหมือนเดิมฮะทุกคน ไปปุ๊บ จุ๊บตรงนี้แน่เลยปุ๊บตักขึ้นมา ใช่ไหมมีไหม ไม่มีไปหาต่อครับมันจะมีหอยตัวอื่นอยู่ด้วยทุกคน ปึ๊บ มันจะแบบถ้าแบบ เจอมันจะมีน้ำพุ่งออกมา ไป หาต่อไปปุ๊บ ตรงนี้ใช่ไหม มีไหมเอ่ย ชุบชุบ มันวิ่งหนีไปแล้ว ไม่เจอ หาต่อไป ตรงนี้ทุกคน มีไหมเอ่ยเจออีกเลยอุ้ยทุกคนอันนี้ตาใหญ่เลย นี่ แบบนี้ ตาใหญ่เลย <laughs> จินจ้านี่หอยจ้าเอาไปให้มิมิ ให้มิมิ ให้มิมิเลย ตาใหญ่เลยมาหาได้แล้ว เดี๋ยวไปหาต่อ นี่ ปรากฏ เนี่ยขั้นแรกก็ได้หาได้ไม่ยากทุกคน วิธีการ หาได้ไม่ยากนะโอเคเดี๋ยวไปหาต่อฮะ เฮ้ยตรงนี้ทุกคน มันมีเหมือนนี่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่ามันต้องมีหอย แน่ๆมันลงไปแล้วปุ๊บ ขุดอีกขุดอีก <laughs> ไปไหนแล้ว ไม่เจอ โอเคหาต่อเหมือนเดิม ปึ๊บ ไม่มีอะไรฮะ เดิมทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ ไป เอาใจช่วยด้วยทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บใช่ไหม ปึ๊บ ไม่มี ไปต่อคอ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง เจอแล้วปึ๊บ มาแล้วโอ้ ได้อีกแล้ว <laughs>
มาได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วครับ ป๊าป๊าได้อีกแล้วพินิน นี่ป้าได้อีกแล้วค่ะ โอเคอามิมิ ใส่ โอ้พูดถึง หาไปหามาก็สนุกเหมือนกันทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาต่อ เอาเรื่องเอาเรื่อง หาไม่ยาก ไป เดี๋ยวสอนมามีหาแล้วกันหน่อย ว่าจะหาเจอไหม เฮ้ยมาดูทุกคน มีไหม น่าจะไม่ใช่มีมิ ไปตรงอื่นล่ะ ไปหาตรงอื่นต่อทุกคนไป ไปมาดูกันทุกคนเอาใจช่วย มีจะหาได้ไหมนี่มีตรงนี้อึ๊บ เหมือนจะเห็นแวบๆ โอเคไป ปลาตาลาย ไม่รู้ มันจะมีหอยอย่างอื่นด้วยไง เออนี่โอ้จน ไป <laughs> มิมิได้หนึ่งตัวเองอ่ะ เจอไหมเอ่ยมิมิจะเจอไหม เอาใจช่วยทุกคน ใช่ไหม ใช่ <laughs> โอ้โห เจอแล้วทุกคน ได้แล้วได้แล้ว ไหนมี ว้าว ลีนินก็เก่งจังเลย ไหนลีนินไปหาให้ได้สักสองตัว ได้ไหม ไม่ใช่ ได้กี่ตัวมิ
โอ้ยฉันได้หลายตัวแล้วนะ
ได้เยอะไหม
สินี่ไงได้อีกแล้ว
โอ้ย พอถ่ายปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยนะ
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่ถ่ายอ่ะไม่ได้
ก็ได
อ๋อได้ใช่ไหม
้ เธอไม่เห็น
อ๋อเหรอ ตัวนึง นั่น
มันขึ้นมาเอง
ไปทุกคน ใช่บางตัวมันก็ขึ้นมาเองเพราะว่ามีไปเหยียบมันเลย ไปทุกคนไปหาต่อ นี่ฮะหาจนไม้หักหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> อุ้ยปลาเจออีกแล้วนินนินก็เจอเหรอ ว้าวนินนินก็เจอเอาไปให้มิมี่เร็ว
ใช่ไหม ไม่ใช่
มิมี่ ใส่ในถุงเลยลูก
เจอยังเหรอ
นินนินเจอเลยเมื่อกี้เดินเดิน เดินหาก็เจอปุ๊บ ไปหาหอยกันต่อดีกว่า อ๋อย่ำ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  ไหนย่ำยังไง ไหนย่ำยังไง ไหนทำท่าไหนทำท่าย่ำเมื่อกี้ ย่ำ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 ทำงี้ย่ำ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  ย่ำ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  ไม่ทำอ่ะ อุ้ยยินยินหาเจออีกแล้ว ใช่ไหม ใช่เหรอ อุ้ย โอ้ ยินยินหาเองเลยเหรอเนี่ยเก่งจังเลย โอ้โหกินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหม ล้างก่อน อ่ะไปล้างเลย ทำอะไร ทำไมอ่ะทะเลจะเล่นน้ำเหรอ ลงไปเลย ใส่ชุดเนี้ยลงไปเล่นน้ำได้เลย ป้าอนุญาตไปเดินลงไปเลย มิมี่นั่นตัวหนึ่งตีเท้า เจอแล้วมิมี่เจอแล้วลูก เอลินอยากจะเล่นน้ำใช่ไหม เล่นไหม ไปลงตามป้ามาถ้าจะเล่นน้ำลงมา มาเลย ลงมาเลย เดี๋ยวพา เล่นน้ำดีกว่าทุกคน ตามมาเลย เล่นเลย นั่งเลย ชอบใช่ไหม ตอนนี้คือปวดเอว <laughs> เนี่ยผมเห็นบางคนนะทุกคนบางคนเขานั่งลงไปเลยบางคนเขาก็แบบนั่งลงไปเลยกับพื้นแล้วก็นอนลงไปเลยนู่น อยู่ฝั่งนู้นน่ะ คนหาเยอะมาก เนี่ยฝั่งนี้เห็นไหมนู่น มีคนแบบคือนั่งกับที่ไปเลยอ่ะ มันจะได้ไม่ปวดเอวทุกคน เอาเรื่อง โอเคไปเอาใจช่วยผมด้วยฮะหากันต่อ ทุกคน แบบเขาหากันได้เยอะมาก นี่ฮะเขานั่งหากัน มีหอยลักไก่ด้วย <laughs> มีหอยลักไก่กัน มีลักไก่ด้วย ได้เยอะกันนะ โอ้ได้เต็มเลย ไปฮะ ของเราก็ หาได้ประมาณ10 กว่าตัวแล้วแต่ว่าก็ไป หากันต่อฮะทุกคน เอาใจช่วยด้วยฮะ ดินดินมาเร็วลูก มาเลยค่ะ เดินตามป๊าป๊ามาเลย เอาจริงๆนะ ลมพัดแรงมากตอนเนี้ย นู่นพระอาทิตย์กำลังจะตกทุกคน <laughs> 4 โมงเย็น ไปหากันต่อ โอ้โหนี่ เต็มมืออีกแล้วครับทุกคน ฝั่งนู้นนะแบบคนเยอะมากผมว่าฝั่งนู้นน่ะน่าจะเยอะหอยน่าจะเยอะ เดี๋ยวเราน่าจะเดินไปถึงนู่นแหละฮะ แต่ไกลเอาเรื่องอยู่ฮะ ไปเดี๋ยวไปกันต่อนู่น เอมี่แล้วก็ดินดินอยู่นู่นครับ มีเด็กๆมาหาด้วยฮะไม่ใช่ว่าแต่ผู้ใหญ่นะทุกคน ได้ไหมตัวเล็ก ได้ยัง
ไม่ได้จริงครับ
ไม่ได้ที่เหรอ โอ้ย อันนี้วิธีการหา ว้าว หายากไหม ยากเนาะ ได้สักตายัง ยังเหรอ ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหากันต่อ บ๊ายบาย
มันน้อย โน้มันผมได้แล้ว
โอ้
ได้สองตัวแล้ว
นี่ วิธีการหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเนี่ยใช้เท้าแล้วก็ย่ำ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 นะฮะอยู่กับที่เดี๋ยวย่ำย่ำไปมันก็จะเจอเหมือนกันฮะได้แล้วฮะ นี่ไม่ต้องขุดครับมันขึ้นมาเองเลย ไปหากันต่อ มันปวดเอวต้องนั่งแล้วฮะ ทำเหมือนเขาเลย เย้ เจอแล้ว
เอ้ยได้แล้ว
นี่ทุกคน เจอแล้วตาม โอเคฮะ ตอนนี้ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่เลยผลงานที่ไปหามา วันนี้นะครับ นี่ เรา ยังกินไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องแช่น้ำอันนี้ผมนี่น้ำที่เห็นก็เป็นน้ำทะเลนะทุกคน ผมจะเอามาแช่น้ำทะเลไว้สักคืนเพื่อจะให้มันได้เอาทรายที่อยู่ข้างในฮะออกมาให้หมดนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าเอามาต้มกินเลยเนี่ยทรายที่มันอยู่ในตัวหอยเนี่ยมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง ให้หอยเนี่ยมันคาย ทรายออกมาก่อนนะฮะ นี่ ใส่นี่ นี่ มีมาช่วยจับหน่อยได้ไหม เนี่ยช่วยถือนี่หน่อยเพราะป้าจะเทหอยใส่นี่
ไม่จำเป็นต้องถือ ทำไมมาหมดเลย
โอเคฮะ เราแช่น้ำไว้1คืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาต้มกินกัน เอาหอยนะครับลงไปต้มในหม้อแล้วนะครับ นี่2หม้อเลยทุกคน เพราะว่า หม้อเดียว ใส่ไม่ได้ นี่อีกหม้อหนึ่ง นี่2หม้อ แล้วเดี๋ยว มาชิมมากินกันนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้กลายมาเป็นกะเพราแล้วนะครับ หอยที่เราหากันเมื่อวานนะฮะ นี่เลย มา เดี๋ยวลองกินดูครับ หอยที่เราหามาเมื่อวานนะ นี่เลย นี่จะเป็นอย่างนี้
โอ้ไอศครีมเหรอ
ลองชิมดู ว้าว เอามาผัดกะเพราอร่อยทุกคน นี่ ขออนุญาตใช้มือนะทุกคนนี่ อร่อยเลย มันก็นี่อยู่ในจานนะ กินกับข้าวด้วยทุกคน เอาไปเลย10 เต็ม 10 ครับ โอเค ใครที่ชอบ EP นี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง yib worawat ด้วยนะครับ และยิบพาเที่ยวจะไปไหนกันต่อ ติดตามชมกับ EP ต่อไปนะฮะ EP นี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง ยิบพาชมเมืองไกลๆ เสียงหัวเราะดังไปทุกที ไอรินและนาดาเคียงข้างกันเสมอ สร้างความทรงจำในทุกวัน ยิบพาเที่ยวกับครอบครัวสุดรัก การเดินทางที่ทำให้ใจเบิกบาน ในทุกวันคือการผจญภัยเราไม่หยุดนิ่งในเส้นทางที่สวยงาม พาไปที่คาเฟ่สุดน่ารัก ทานขนมหวานกันอย่างมีความสุข ถ่ายรูปเก็บไว้ให้จำกัน ไม่มีวันไหนที่น่าเบื่อเลย ด้วยกันไปตามฝันและท่องโลกใหม่ สร้างสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น มองทะเลกว้างใหญ่ด้วยกัน ความสุขเล็กลันที่เรามี ยิบพาเที่ยวกับครอบครัวสุดรัก การเดินทางที่ทำให้ใจเบิกบาน ในทุกวันคือการผจญภัยเรา